English with ครูบีม Review Adjectives Comparative Adjectives Superlative Adjectives ทบทวน คำคุณศัพท์ คำคุณศัพท์ขั้นกว่า คำคุณศัพท์ขั้นสุด จุดประสงค์ นักเรียนเข้าใจวิธีการใช้คำคุณศัพท์ที่ถูกต้อง นักเรียนสามารถเขียนคำศัพท์เกี่ยวกับคำคุณศัพท์ได้ถูกต้อง นักเรียนมั่นใจในการทำงาน Introduction เข้าสู่บทเรียน Adjectives describe nouns or pronouns. คำคุณศัพท์คือคำที่ใช้บอกลักษณะของคำนามหรือคำสรรพนาม มี เก้า ประเภท หนึ่ง สี Black สีดำ White สีขาว Red สีแดง สอง ขนาด Big ใหญ่ Small เล็ก Tall สูง สาม รูปร่าง Circle วงกลม Square สี่เหลี่ยมจัตุรัส Star ดาว สี่ รสชาติ Sweet หวาน Spicy เผ็ด Salty เค็ม ห้า กลิ่น Fresh สดชื่น Stinky เหม็น Musty เหม็นอับ หก พื้นผิว Hard แข็ง Smooth นุ่ม Bumpy ขรุขระ เจ็ด เสียง Quiet เสียงเบา Loud เสียงดัง Pleasant เสียงสดชื่น จำนวน One หนึ่ง Few น้อย Many มาก เก้า สภาพอากาศ Hot ร้อน Cold หนาว Dry แห้ง Forms รูปแบบต่างๆ คำคุณศัพท์ขั้นกว่าและคำคุณศัพท์ขั้นสุด รูปแบบต่างๆ ขึ้นอยู่กับ พยางค์ Comparative adjectives compare two things. คำคุณศัพท์ขั้นกว่า คือคำที่ถูกนำมาใช้เปรียบเทียบสองสิ่ง คำคุณศัพท์ขั้นกว่าที่ออกเสียงหนึ่งพยางค์ จะเติม er ออกเสียง er ท้ายคำคุณศัพท์ ตัวอย่าง long หนึ่งพยางค์ ยาว longer ยาวกว่า big หนึ่งพยางค์ ใหญ่ bigger ใหญ่กว่า โดยคำที่มีหนึ่งพยางค์ มีสระเสียงสั้นหนึ่งตัว มีตัวสะกดหนึ่งตัว เมื่อเปลี่ยนเป็นขั้นกว่า ต้องซ้ำตัวสะกด คำคุณศัพท์ขั้นกว่าที่มีสองพยางค์และลงท้ายด้วยตัว y เมื่อเปลี่ยนเป็นขั้นกว่า เปลี่ยน y เป็น i แล้วจึงเติม er ด้านท้าย ตัวอย่าง happy มีความสุข happier มีความสุขกว่า คำคุณศัพท์ขั้นกว่าตั้งแต่สองพยางค์ขึ้นไป จะเติม more ไว้ด้านหน้าคำคุณศัพท์ ตัวอย่าง modern ทันสมัย more modern ทันสมัยกว่า expensive ราคาแพง more expensive ราคาแพงกว่า Superlative adjectives compare three things คำคุณศัพท์ขั้นสุดคือคำที่ใช้เปรียบเทียบสามสิ่ง โดยพูดถึงสิ่งที่เป็นที่สุด คำคุณศัพท์ขั้นสุดที่ออกเสียงหนึ่งพยางค์ จะเติม est ที่ด้านหลังคำคุณศัพท์ ออกเสียง est ตัวอย่าง long หนึ่งพยางค์ ยาว longest ยาวที่สุด big หนึ่งพยางค์ ใหญ่ biggest ใหญ่ที่สุด คำคุณศัพท์ที่ออกเสียงหนึ่งพยางค์ ด้านในมีสระเสียงสั้นหนึ่งตัว ตัวสะกดหนึ่งตัว ให้ซ้ำตัวสะกด คำคุณศัพท์ขั้นสุดที่ออกเสียงสองพยางค์ลงท้ายด้วย y เปลี่ยน y เป็น i แล้วจึงเติม est ท้ายคำ ตัวอย่าง happy สองพยางค์ happiest มีความสุขที่สุด คำคุณศัพท์ขั้นสุดตั้งแต่สองพยางค์ขึ้นไป เติม most ไว้ด้านหน้าคำคุณศัพท์ ตัวอย่าง modern สองพยางค์ สมัยใหม่ most modern สมัยใหม่ที่สุด Expensive สามพยางค์ ราคาแพง Most expensive ราคาแพงที่สุด Big bigger biggest ใหญ่ ใหญ่กว่า ใหญ่ที่สุด Small smaller smallest เล็ก เล็กกว่า เล็กที่สุด Tall taller tallest สูง สูงกว่า สูงที่สุด Short shorter shortest เตี้ย เตี้ยกว่า เตี้ยที่สุด Fat fatter fattest อ้วน อ้วนกว่า อ้วนที่สุด Thin thinner thinnest ผอม ผอมกว่า ผอมที่สุด Strong stronger strongest แข็งแรง แข็งแรงกว่า แข็งแรงที่สุด Weak weaker weakest อ่อนแอ อ่อนแอกว่า อ่อนแอที่สุด Old older oldest เก่า เก่ากว่า เก่าที่สุด New newer newest ใหม่ ใหม่กว่า ใหม่ที่สุด Long longer longest ยาว ยาวกว่า ยาวที่สุด Short shorter shortest สั้น สั้นกว่า สั้นที่สุด Old older oldest แก่ แก่กว่า แก่ที่สุด Young younger youngest วัยเด็ก วัยเด็กกว่า วัยเด็กที่สุด Healthy healthier healthiest สุขภาพดี สุขภาพดีกว่า สุขภาพดีที่สุด Unhealthy unhealthier unhealthiest สุขภาพไม่ดี สุขภาพไม่ดียิ่งกว่า สุขภาพไม่ดีที่สุด Safe safer safest ปลอดภัย ปลอดภัยกว่า ปลอดภัยที่สุด Dangerous more dangerous most dangerous อันตราย อันตรายกว่า อันตรายที่สุด Cheap cheaper cheapest ราคาถูก ราคาถูกกว่า ราคาถูกที่สุด Expensive more expensive most expensive ราคาแพง ราคาแพงกว่า ราคาแพงที่สุด คำคุณศัพท์ที่เปลี่ยนรูป Good better best ดี ดีกว่า ดีที่สุด Bad worse worst แย่ แย่กว่า แย่ที่สุด Far further furthest ไกล ไกลกว่า ไกลที่สุด Little less least น้อย น้อยกว่า น้อยที่สุด Many more most มาก มากกว่า มากที่สุด Sentence pattern รูปแบบประโยค ประธาน ตามด้วยกริยา ตามด้วยคำคุณศัพท์ หรือคำคุณศัพท์นำหน้าคำนาม Example ตัวอย่าง Red house บ้านสีแดง Red คำคุณศัพท์ สีแดง House คำนาม บ้าน คำคุณศัพท์นำหน้าคำนาม The red house is big. บ้านสีแดงเป็นบ้านหลังใหญ่ The red house บ้านสีแดง ประธาน is เป็น คำกริยา Big ใหญ่ คำคุณศัพท์ ประธาน ตามด้วยคำกริยา ตามด้วยคำคุณศัพท์ ประธาน ตามด้วยคำกริยา คำคุณศัพท์ขั้นกว่า ตามด้วยคำว่า than และกรรม หรือคำคุณศัพท์ขั้นกว่านำหน้าคำนาม Example ตัวอย่าง Bigger house บ้านที่ใหญ่กว่า Bigger ใหญ่กว่า คำคุณศัพท์ขั้นกว่า House บ้าน คำนาม คำคุณศัพท์ขั้นกว่านำหน้าคำนาม The red house is bigger than the white house. บ้านหลังสีแดงมีขนาดใหญ่กว่าบ้านสีขาว The red house บ้านสีแดง ประธาน is มี คำกริยา Bigger ใหญ่กว่า คำคุณศัพท์ขั้นกว่า than the white house บ้านสีขาว กรรม ประธาน ตามด้วยคำกริยา คำคุณศัพท์ขั้นกว่า ตามด้วยคำว่า than และกรรม ประธาน ตามด้วยคำกริยา คำว่า the นำหน้าคำคุณศัพท์ขั้นสุด และกรรม หรือคำคุณศัพท์ขั้นสุดนำหน้าคำนาม Biggest house บ้านหลังใหญ่ที่สุด Biggest ใหญ่ที่สุด คำคุณศัพท์ขั้นสุด House บ้าน คำนาม คำคุณศัพท์ขั้นสุดนำหน้าคำนาม The red house is the biggest house in the neighborhood. บ้านสีแดงเป็นบ้านหลังใหญ่ที่สุดในหมู่บ้าน The red house บ้านสีแดง ประธาน is เป็น คำกริยา The biggest The นำหน้าคำคุณศัพท์ขั้นสุด House in the neighborhood บ้านที่อยู่ในหมู่บ้าน เป็นกรรม ประธานตามด้วยคำกริยา The นำหน้าคำคุณศัพท์ขั้นสุด ตามด้วยกรรม Practice ฝึกฝน Choose the right answer เลือกคำตอบที่ถูกต้อง Whale วาฬ Fish ปลา Shark ฉลาม The fish is number one long, number two small, number three tall, number four big. The fish is small. ต้มยำกุ้ง Fried egg ไข่ดาว Rice ข้าว ต้มยำกุ้ง is number one spicy, number two salty, number three sweet. ต้มยำกุ้ง is spicy. ต้มยำกุ้งมีรสชาติเผ็ด Pencil case กล่องดินสอ twenty บาท ยี่สิบบาท Ruler ไม้บรรทัด five บาท ห้าบาท Pen ปากกา ten บาท สิบบาท Which one is cheaper? Number one. The pen is cheaper than the ruler. Number two. The ruler is cheaper than the pen. The ruler is cheaper than the pen. ไม้บรรทัดมีราคาถูกกว่าปากกา Jane, Peter. Who is taller? Number one. Jane is taller than Peter. Number two. Peter is taller than Jane. Peter is taller than Jane. ปีเตอร์สูงกว่าเจน
<laughs>
Which one is the biggest? Square สี่เหลี่ยมจัตุรัส Star ดาว Circle วงกลม Number one. The circle is the biggest shape. Number two. The square is the biggest shape. The circle is the biggest shape. วงกลมเป็นรูปร่างที่ใหญ่ที่สุด Durians ทุเรียน three hundred บาท สามร้อยบาท Bananas กล้วย one hundred บาท หนึ่งร้อยบาท Apples แอปเปิ้ล one hundred and twenty-five บาท หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท Which fruit is the most expensive? Number one. The apples are the most expensive fruit. Number two. The durians are the most expensive fruit. The durians are the most expensive fruit. ทุเรียนเป็นผลไม้ที่มีราคาแพงที่สุด Practice ฝึกฝน Word order เรียงคำศัพท์ในประโยคให้ถูกต้อง Dan and Mom. แดนและคุณแม่ That is a Can I buy it? Yes, you can. It looks nice. Number one. New coat. Number two. Coat new. That is a new coat. Can I buy it? Yes, you can. It looks nice. New coat คำคุณศัพท์นำหน้าคำนาม นั่นคือเสื้อโค้ทตัวใหม่ ผมขอซื้อได้ไหมครับ ได้สิลูก มันดูดีนะ The brown coat is two hundred baht. The yellow coat is one hundred and fifty baht. The yellow coat is the brown coat. Number one. Than cheaper. Number two. Cheaper than. Wow, there are three nice coats. The blue coat is coat for sure. Number one, the biggest. Number two, biggest the. Wow, there are three nice coats. The blue coat is the biggest coat for sure. The biggest ใหญ่ที่สุด The นำหน้าคำคุณศัพท์ขั้นสุด ว้าว นั่นมันเสื้อโค้ทที่ดูดีมากสามตัว เสื้อโค้ทสีน้ำเงินคือเสื้อที่ตัวใหญ่ที่สุดอย่างแน่นอน Is the brown coat small? The brown coat is small. Most expensive. The blue coat is the coat. The blue coat is the most expensive coat. เสื้อโค้ทสีน้ำเงินเป็นเสื้อโค้ทที่มีราคาแพงที่สุด Homework การบ้าน แบบฝึกหัดข้อ หนึ่ง ถึงข้อ ห้า เติมคำคุณศัพท์แต่ละรูปแบบด้วยตนเอง โดยเลือกคำคุณศัพท์แต่ละรูปแบบให้เหมาะสมกับรูปแบบประโยค พร้อมแปลความหมาย แบบฝึกหัดข้อ หก ถึงข้อ แปด เรียงรูปประโยคใหม่ให้ถูกต้อง พร้อมแปลความหมาย แบบฝึกหัดข้อ เก้า ถึงข้อ สิบ แต่งประโยคที่มีคำคุณศัพท์ด้วยตนเอง พร้อมแปลความหมาย ให้นักเรียนเติมคำคุณศัพท์ให้เหมาะสมกับรูปประโยค หนึ่ง I am ฉันเป็นคน ข้อที่สอง I like a cell phone ฉันชอบโทรศัพท์มือถือที่ Jack is than Tim แจ็คเป็นคนที่กว่าทิม ข้อที่สี่ My bike is than yours จักรยานของฉันกว่าของเธอ ข้อที่ห้า The sun is than the earth ดวงอาทิตย์กว่าโลก ให้นักเรียนเรียงประโยคใหม่ให้ถูกต้อง ข้อที่หก Fat she is เธอเป็นคนที่ ข้อที่เจ็ด Is Dan taller Peter Jane เป็นคนที่ตัวกว่า ข้อที่แปด The biggest the blue whale is animal in the world วาฬสีน้ำเงินคือสัตว์ที่ตัวที่สุดในโลก ให้นักเรียนแต่งประโยคที่มีคำคุณศัพท์ขั้นใดก็ได้ให้ถูกต้องพร้อมแปลความหมาย